ต่อไปเป็น Thinking กับ Feeling นะครับ
คู่นี้เป็นคู่ที่เกี่ยวกับการตัดสินใจนะคะ แล้วก็เป็นการตัดสินใจที่ใช้เกณฑ์ในการตัดสินใจคนละเกณฑ์กัน
คู่ที่เป็นคู่ของ Judging แล้วก็ Perceiving นะครับ ต่อไปเป็น Thinking กับ Feeling นะครับ เป็นยังไงครับ Thinking กับ Feeling น้องพลอย
โอเค อธิบายเร็วๆ คู่นี้เป็นคู่ที่เกี่ยวกับการตัดสินใจนะคะ แล้วก็เป็นการตัดสินใจที่ใช้เกณฑ์ในการตัดสินใจคนละเกณฑ์กัน คาร์ล ยุงบอกว่าคู่นี้เป็นคู่ที่เป็นหลักเหตุผลทั้งคู่ เป็นหลักตรรกะทั้งคู่ แต่เป็นหลักตรรกะคนละชุดกัน เพราะฉะนั้นอย่าเข้าใจผิดว่าคนที่เป็น thinking เนี่ย มีเหตุผลกว่า ไม่ใช้อารมณ์ หรือคนเป็น feeling เนี่ยเจ้าอารมณ์ คิดไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยไม่ใช่นะทั้ง T ทั้ง F มีเหตุผลทั้งคู่ และทั้ง T ทั้ง F ทำตัวไม่น่ารักได้ทั้งคู่เช่นเดียวกัน
อืม
สำหรับคนที่เป็น thinking ใช่ไหมคะ เขาจะถนัด ชั่งน้ำหนักผลดีผลเสีย แล้วตัดสินใจตามหลักตรรกะ แล้วก็เน้นวัตถุประสงค์เนาะ โดยธรรมชาติเนี่ยเป็นสายแบบพูดตรงมั่นใจ กล้ายืนยันสิทธิ์ของตัวเอง
ครับ
วิพากษ์ถกประเด็นเพื่อแก้ปัญหาก่อน คือ gift พรสวรรค์ของ thinking เนี่ย คือสามารถมองเห็นข้อผิดพลาดได้อย่างรวดเร็ว เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาแบบพูดหรือสื่อสารออกมา
อืม
มันเลยออกแนวแบบวิพากษ์วิจารณ์มากกว่าเนาะ แล้วก็ให้ความสำคัญกับเรื่องเป้าหมายมาก เพราะฉะนั้นแบบบางทีก็จะลืมเรื่องความรู้สึกของคน
ครับ
ความสำคัญของคนเนาะ ก็อาจจะเน้นเรื่องการแก้ปัญหาเป็นหลักก่อน แล้วก็โดยธรรมชาติอะไม่ถนัดอยู่กับอารมณ์
อืม
ถ้าสมมุติกลับไปที่ไดอะแกรมอะค่ะ มันจะมีวงกลมที่มีคนยืนอยู่ใช่ไหมคะ เดี๋ยวให้น้องกลับไปที่ไดอะแกรม
ครับ
พี่ต้าเห็นอยู่ใช่ไหมคะ
อ๋อ ตอนนี้พี่ดูจอนี้อยู่อ่ะกลับมาที่สไลด์นิดนึงครับ ถามนิดนึงว่า ในเมื่อเขาใช้เขามันเป็นวิธีการตัดสินใจเนาะ แล้วมันดูใช้เป็นโหมดความคิดทั้งคู่เนี่ยทำไมเขาถึงใช้คำว่า feeling ด้วยกับมาคู่กับ thinking ล่ะ
ถ้าพลอยตอบเร็วๆอ่ะ คือ ถามว่า feeling มีแนวโน้มที่จะดราม่าและ emotional มากกว่าไหมอ่ะ ก็ต้องตอบความจริงว่ามี
อืม
แต่ว่าเกณฑ์ของเขาที่บอกว่าเป็นหลักเหตุผลน่ะ คือเราอ่ะจะรู้สึกว่า thinking อ่ะ มีเหตุผลกว่า เพราะว่า ตรรกะแบบ thinking อ่ะ คือตรรกะใบเดียวกับที่โลกเราอ่ะ โลกใบเนี้ยถือว่าคือตรรกะ พี่ต้าเก็ตป่ะคะ
เข้าใจครับ พี่คือจริงๆพี่อ่ะ
อ่ะฮะ ทีเนี้ย
จับประเด็นได้ว่าจริงๆแล้วทั้ง thinking feeling เนี่ยมันก็เป็นวิธีการตัดสินใจคือมันใช้โหมดเหตุผลทั้งคู่แต่เป็นเหตุผลคนละชุดถูกไหม
ใครคนละชุดและคนละ criteria ของ thinking คือตรรกะที่เรารู้จักเลยในชีวิตประจำวัน
อ่าใช่ อืม
ส่วนของ feeling อ่ะเขาใช้ระบบ
อ่ะฮะ
ค่านิยมแล้วก็คุณค่าที่ให้
ครับ
อย่างเช่น มีคนที่ทำงานกับเรามา4ปีใช่เปล่าคะพี่ต้าแล้วเขาเป็นคนที่แบบประวัติดีมากเลยนะช่วยเหลือคนอื่นเป็นมิตรทำเป้าได้ดีนู่นนี่นั่นมาตลอดคือเป็นพนักงานดีเด่นอะเอาอย่างงี้ดีกว่า แล้ววันหนึ่งเขาดันแบบ ขโมยเงิน2,000บาทจากที่บริษัทไปนะคะอันนี้เป็นตัวอย่างที่พลอยใช้บ่อย
ครับ
ถ้าเป็น Thinking เนี่ยถ้าอิงตามหลัก
อือฮึ
Thinking จริงๆเลยอะก็คือดูกฎของบริษัทถ้ากฎบริษัทบอกว่าให้ไล่ออกเราคือไล่ออก แล้วก็ตามหลักเหตุผลแล้วยูทำผิดควรได้รับการ ลงโทษหรือเขาจะคำนึงถึงว่าอันเนี้ยเป็นกฎหมายเชิงอาญาด้วยซ้ำนะ
อือฮึ
ก็ต้องดำเนินการเพื่อไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่าง สมมตินะคะส่วนของแบบ feeling อย่างเงี้ย
อา ครับ
พอใช้ระบบคุณค่ามันมี part ที่ เขาจะไม่ได้มองกฎ เขาไม่ได้ให้ความสำคัญกับกฎเป็นอันดับแรกๆแต่เขาให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์เป็นอันดับแรกๆธรรมชาติของเขาจะสวมบทบาทเข้าไปในตัวคนอื่นเสมอเพื่อทำความเข้าใจกับเขาว่าคนคนนี้คิดรู้สึกยังไงเป็นยังไง เพราะฉะนั้นกับสถานการณ์เดียวกันเนี้ย เขาอาจจะไม่เลือกที่จะไล่ออกตามกฎก็ได้เพราะเขาเห็นว่าจริงๆแล้วอะถ้าเทียบกันตามมาตราวัดของคุณค่าใช่ไหมคะโดยที่ไม่เอาอารมณ์มามีส่วนร่วมหรือไม่ได้ลำเอียงนะ4ปีที่เขาทำดีมาตลอดอะเทียบกับเงิน2,000อะเขาให้คุณค่า4ปีมากกว่าก็เลยเก็บคนนี้ไว้
อืมคือใช้ความคิดก็จริงแต่ว่าให้คุณค่ากับเหมือนกับคนความรู้สึกความสัมพันธ์อะไรอย่างนี้เนาะเพิ่มขึ้นมา
ใช่ค่ะ มากมากกว่า
อืม
thinking อะฮะอืม
ซึ่งอันเนี้ยแอบเชื่อมให้เห็นชัดๆเลยว่าเนี่ยมันคือพลังแบบธาตุน้ำเลยเป็นคนที่ใช้พลังธาตุน้ำบ่อยๆคนธาตุน้ำบางคนก็บอกทำไม emotional ซึ่งไม่ใช่แบบนั้นทุกคนใช้ความทุกคนมีความรู้สึกทุกคนมีความคิดดังนั้นคนที่เป็นธาตุน้ำมักจะคิดแบบนี้แหละคิดถึงความสัมพันธ์ความใส่ใจความรู้สึกผู้อื่นแล้วก็คิดถึง ความเชื่อมโยงที่มันไม่ใช่แบบ ไม่ใช่แบบ เหตุและผลความสำเร็จอะไรเงี้ยครับซึ่งอันเนี้ยคิดว่า มันเป็นตัวสะท้อนให้เห็นนะว่า คนเรามีความคิดแต่ว่าเป็นความคิดคนละชุดได้นะครับ
อืม
ก็ คิดว่าตรงเนี้ยน่าจะชัดเจนทีนี้อยากจะถามนิดนึงว่า แล้วthinking ที่บอกเป็นแบบของเราเนี่ยจริงๆมันมี thinking แบบ หลักเหตุและผลเลยกับ thinking ที่พลอยบอกว่าพุ่งไปข้างนอกเนี่ย ซึ่งพอดีเราจะเชื่อมกับเรื่องธาตุไฟเนาะซึ่งพลอยมองว่า thinking แบบที่ MBTI อธิบายเนี่ยมันเป็น จุดเด่นของมันคืออะไรครับคือการคิดวิเคราะห์แบบเหตุและผลหรือว่าเป็นการคิดเพื่อเป้าหมายเพื่อความสำเร็จหรือพุ่งไปข้างหน้าครับ พอจะขยายความได้ไหม หรือว่าใช่ทั้งคู่
ถ้าถาม อาจใช่ทั้งคู่ด้วย เพราะว่าถ้าอธิบายมันจะลงลึก คือหมายถึงว่ามันจะมี T ที่ห้อย E กับ T ที่ห้อย I ใช่ไหมคะ ถ้าเราเรียน Cognitive อะ
เป็น
มันจะไม่เหมือนกันเนาะแต่ว่า
cognitive
ใช่ๆแต่ว่ามันแบบ
ใช่
เพราะจะมี T บางประเภทที่แบบเน้นเรื่องแบบความสำเร็จ การพุ่งเป้ามากๆ แต่จริงๆรู้สึกอะว่า T ทุกคนน่ะต้องมีเป้าและพุ่งเป้าเสมอ ต่อให้เขาแบบจะเป็น TE หรือ TI ก็ตาม พลอยก็เลยรู้สึกว่ามันมีความแบบไฟบางอย่างอยู่ แต่ว่าโดยทักษะเนี่ยเขาถนัดคิดวิเคราะห์ใช่ไหมคะ ก็อาจจะไปโดนตรง part ดิน แต่ว่า T 2แบบอะ T แบบแรกอะเขาวิเคราะห์เพื่อใช้งาน
อือฮึ
แต่อีกคนหนึ่งวิเคราะห์เพื่อวิเคราะห์ ก็เลยแบบอาจจะดินกว่า อีกอันหนึ่งอาจจะไฟกว่า
นี่ ติดตาม EP ถัดไปนะครับเป็น thinking แบบ มี <coughs> cognitive function ที่ต่างกันเพราะว่าคนที่บอกว่า thinking เนี่ยบางคนก็บอกว่าไฟเด่นบางคนก็บอกเป็นดินเด่นนะครับขึ้นอยู่กับเขารู้จักเรื่องธาตุแค่ไหนซึ่งนี้อาจจะเชื่อมสุขภาพนิดหน่อยนะครับคือคนที่ถนัด thinking แล้วแบบไฟเด่นเนี่ยเขาจะพุ่งเป้าพุ่งความสำเร็จเนี่ย ถ้าพอทำมาเยอะเนี่ยหัวร้อนเนี่ย มันมีความไม่สมดุลได้นะเช่นปวดหัวคิดเยอะแล้วก็เครียดอ่ะจะง่ายแต่ว่าคนที่ thinking แบบใช้ดินเด่นเนี่ย ต้องบอกว่า จะมีความเหมือนกับ คล้ายๆกับคิดเป็นระบบคิดเป็นแบบแผนแล้วก็คล้ายๆย้ำคิดย้ำทำก็ได้นะครับคือมีความเป็นแพทเทิร์นมากเกินไปเนี่ยซึ่งเพราะว่าส่วนใหญ่จะเกร็งตรงเนี้ยมันเป็นความแบบดินเกร็งซึ่งใช้พลังคนละแบบแต่ว่าในที่เนี้ยโดยที่ผมหมอต้านั่นกับพลอยเห็นตรงกันว่า ถ้าพูดแบบกว้างๆอ่ะคือใช้ไฟ อาจจะเด่นกว่านิดนึงนะครับเพราะมันเป็นพลังแบบต้องให้สำเร็จต้องให้เกิดผลเอาคำบางอย่างแต่ feeling จะเป็นพลังของธาตุน้ำเนาะน้ำที่ ต้องบอกว่ามันมีทั้งน้ำมีคนพิมพ์มาว่า F น่าจะลมดีครับช่วยกันมีส่วนร่วมได้นะครับคือเราต้องบอกว่าวันนี้เราเห็นภาพเราฉายภาพรวมเนาะเราไม่สามารถฟันธงว่ามันคือ ไฟ 100% หรือว่าอันนี้คือบอกว่าเป็นดิน 100% นะครับแต่จริงๆแล้ว โทนของมันนะครับคือเป็นโทนของ คิด thinking เนี่ยเป็นไฟหรือจะมีดินเนาะคือพุ่งเป้ามี หลักตรรกะเหตุผล แต่ถ้า feeling เนี่ยมันเชื่อมโยงกับความสัมพันธ์ความรู้สึกการเชื่อมกับสิ่งอื่นเนี่ย มันมีความเป็นน้ำหรือบางทีก็อาจจะเป็นลมผสมได้นิดหน่อยนะครับ ระวังนะครับคนที่ thinking แบบที่เราคุยเยอะๆเนี่ยป่วยมาหาผมเนี่ย เยอะมากนะครับหมอเนี่ยต้องบอกว่า ก่อนจะมาเจอเวิร์กช็อปบางคนเนี่ยมาหาหมอก่อนเลยเพราะว่าต้องมาปรับสมดุลกันก่อนคือต้องรักษาก่อนอย่างที่บอกมี3เสาเนาะเรียนรู้รักษาพัฒนาบางคนเนี่ยเรียนรู้แล้วอยากจะพัฒนาแล้วแต่มันติดกับดักตรงเนี้ยติดกับดักที่เราต้องคิดเชิงแบบ productive คิดเชิงต้องให้ได้สำเร็จแล้วมัน burn out ครับบางทีก็ต้องรักษากันก่อนเพราะไม่งั้นเนี่ย เราเรียนแล้วมันไม่เข้าหัวมันกลายเป็นว่าเราคิดอยู่กับอะไรที่มันไม่สมดุลนะครับ อันนี้ก็ฝากไปนะครับอยากจะปรึกษาก็เชิญได้ เรามาคู่สุดท้ายไหมคู่ที่เป็นคู่ของ judging แล้วก็ perceiving นะครับ พออาจจะช่วยขยายความนิดนึงครับ เป็นทัศนคติการปรับตัวเข้าหาโลกภายนอกนะครับ
คือคู่ที่เกี่ยวกับ ทัศนคติที่เรามีต่อโลกภายนอกและการปรับตัวเข้าหาโลกภายนอกค่ะ คนที่เป็น Judging อะจะปรับตัวเข้าหาโลกภายนอกโดยใช้แบบแผน ส่วน Perceiving ใช้ความยืดหยุ่น คนสองคนเนี่ยเขามีทัศนคติในการมองโลกไม่เหมือนกัน คนประเภท Judging เนี่ยเขาเห็นว่ามันแบบวุ่นวาย เขาต้องการโครงสร้าง ต้องการอะไรที่มันจับต้องได้ ต้องการแบบ ตารางเวลา อะไรก็ตามที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขาสามารถควบคุมไอ้ความวุ่นวายเนี้ยได้ดีขึ้น แทนที่จะปล่อยให้มันแบบอุ๊ย อิเละเขะขะเป็นแบบเซอร์ไพรส์อะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ค่อยชอบเซอร์ไพรส์ด้วยเนาะเพราะว่ามันเหนือการคาดหมาย คือทุกอย่างต้องสามารถแบบเข้าใจได้อะไรอย่างเงี้ยในเชิงของแบบ อาจจะเป็น part ที่ ถ้าต่างจาก P มากๆอาจจะต้องมี part ที่ต้องการความมั่นคงมากกว่า perceiving หรือว่าคนที่เป็น P นะคะ ส่วนคนที่เป็น perceiving หรือคนที่ปรับตัวเข้าหาโลกภายนอกโดยใช้ความยืดหยุ่นเนี่ย มองโลกว่าไอ้โลกยุ่งๆใบเนี้ยมันน่าสนใจที่จะสำรวจ อยากที่จะแบบ เข้าไปในมันแล้วก็แบบลองนู่นลองนี่ลองนั่นเผชิญหน้ากับประสบการณ์ใหม่ๆรายทางแล้วก็ไม่ชอบกฎเกณฑ์โครงสร้างต่างๆเพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันทำให้เซอร์ไพรส์ไม่เกิดเนาะเขาชอบอะไรที่มันแบบอ่ะ แปลกใหม่ไม่เคยเห็นมาก่อน ค่ะเพราะฉะนั้นแบบคนที่เป็น judging เนี่ยจุดเด่นเขาคือ มีความสามารถในเรื่องของการบริหารจัดการสิ่งต่างๆให้เป็นไปตามแผนที่วางไว้ ส่วน perceiving จะเก่งในเรื่องของการแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าแล้วก็การด้นสดมากกว่าค่ะ อือฮึ คนหนึ่งพุ่งเป้า judging นะคะ ส่วน perceiving เน้นประสบการณ์รายทางมากกว่าค่ะ สำคัญมากๆเลยจะบอกว่าคนที่เป็น J มากๆมันมี research บอกด้วยค่ะพี่ต้าว่ามีความเสี่ยงเป็นheart attack สูง
อ่า
กว่า P มาก
ใช่
อืม
ใช่ แล้วก็ด้วยความที่อันนี้มันเป็นการเป็นทัศนคติการปรับตัวเข้าหาโลกภายนอกเนอะซึ่งต้องบอกโลกภายนอกปัจจุบันอะเรียกร้องให้เราอะ ใช้ดินกับไฟเยอะนะ เพราะต้องมีอะไรที่มันแบบ เราเรียกว่าอะไรอะต้องให้ต้องเร็วต้องสำเร็จอันนี้พูดถึงโลกปัจจุบันเนาะโลกคือลอลิงอะเนาะต้องเร็วต้องสำเร็จต้องมี ความคล้ายๆกับชัดเจนเป๊ะเรารู้สึกว่าคนหลายคนเนี่ยต่อให้พื้นฐานเป็นลมนะหรือพื้นฐานเป็นน้ำเนี่ย ก็คือลมป่วงอะคือลมร้อนเลยหรือบางทีน้ำแห้งน้ำร้อนเลยเพราะอะไรเพราะเขาเข้าไปอยู่ในสังคมหรือองค์กรที่ เรียกร้องให้อะไรครับให้ต้องสำเร็จต้องมี productive ต้องเร็วแล้วต้องมีความแบบเหมือนองค์กรบางองค์กรที่ต้องมีหลักการมีเหตุผลแล้วมันแบบ ปึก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 อะมีกรอบมีระบบบางคนเข้าไปอยู่แป๊บเดียวเนี่ยอยู่ไม่ไหวนะคือป่วยเลยอันนี้คนที่มารักษากับพี่นะครับแล้วพบว่าคนจำนวนนั้นนะพื้นฐานเขาเป็นน้ำกับเป็นลมแต่เขาไปอยู่ในองค์กรแบบไฟแบบดิน โอเคอันนี้เกริ่นไว้เป็นน้ำจิ้มนะเผื่อเราอาจจะได้พูดในบริบทต่อๆไปว่าตัวเราเองเป็นธาตุแบบนึงหรือเป็นท้ายหนึ่งแต่พอเข้าไปอยู่ใน ลักษณะงานหรือเป็นองค์กรที่ใหญ่กว่าแล้ว มันเป็นความไม่สมดุลของธาตุหรือของไทยที่ขัดแย้งกันเนี่ย ก็อาจจะป่วยได้นะครับ โอเค คิดว่าประมาณนี้ไหมคู่ J กับ P ก็ สรุปนะครับ J เนี่ยเป็นดินมากกว่านะครับส่วน P Perceiving ก็อาจจะเป็นลมมากกว่าผมก็อาจจะบอกเป็นน้ำนะครับ